สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมครับสามารถสว่างแจ้งครับกับช่อง Supersamart Channel ครับ วันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆครับที่จะมามอบให้กับคนที่สอนในโลกออนไลน์ครับไม่ว่าจะเป็นคณะครูอาจารย์ หรือว่าจะเป็นวิทยากรหรือว่าบุคคลทั่วไปครับที่จะมีการอบรมนะครับในองค์กรของท่านเอง วันนี้กิจกรรมเบื้องต้นครับที่ผมจะมามอบให้ในโลกออนไลน์ต้องบอกว่า เป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานได้นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดพื้นที่ปลอดภัยอีกทั้งเป็นการเรียนรู้และเป็นการเช็คอินด้วยว่า เขาคนนั้นเป็นอย่างไร รู้สึกอย่างไร กิจกรรมวันนี้ที่ผมจะมอบให้ชื่อว่ากิจกรรมเปิดกล้องปิดกล้องกติกาบอกว่าสิ่งไหนที่ ตรงกับตัวของเรา ขอให้ปฏิบัติตาม ไม่ว่าจะเป็นการเปิดกล้อง หรือว่าจะเป็นการปิดกล้อง และจากนั้นครูอาจารย์ทุกคนครับ เตรียมคำถามไว้ครับคำถามเนี่ยจะต้องเป็นคำถามเริ่มต้นอยากให้กว้างก่อนเป็นคำถามทั่วไป เป็นคำถามทั่วไป กินข้าวแล้วยังไม่กินข้าว สีขาวสีดำและค่อยๆลึกไปเรื่อยๆ ถึงการอบรมก็ได้ ถึงรายวิชาเรียนก็ได้ สามารถค่อยๆเข้าไปเรื่อยๆได้ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า นะครับจะเป็นยังไงบ้าง เกมนี้ง่ายมากครับทุกท่านครับ อยากให้ทุกท่านแค่ กดเปิดหรือปิดกล้อง สิ่งไหนที่ตรงกับตัวท่านให้เปิดกล้องหรือปิดกล้องตามโจทย์ที่ผมบอก เบื้องต้นครับเราเริ่มกันเลยนะครับ ระหว่างสีขาว กับสีดำสีขาวกับสีดำ ใครชอบสีดำขอให้ปิดกล้องครับ สีดำปิดกล้องครับ สีขาวเปิดกล้องครับ เปิดกล้องครับ สีดำปิดกล้องครับ สีดำปิดนะครับ สีขาวเปิดครับ โอเคครับ อยากจะถามคนที่ เลือกสีขาวครับทำไมถึงชอบสีขาวมากกว่าสีดำครับ เชิญท่านแรกเลยครับ ท่านที่สองเลยครับ เราก็พูดคุยสักถามไปเรื่อย ต่อมาขอถามคนที่ปิดกล้องนะครับ เปิดเสียงเดียวนะครับ ไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้ ทำไมถึงชอบสีดำล่ะครับ ถ้าสะดวกก็เปิดกล้องได้ อันนี้แล้วแต่เขานะครับ ถามต่อไปครับ ระหว่างภูเขากับทะเล ระหว่างภูเขากับทะเล ใครชอบทะเลขอให้เปิดกล้อง ใครชอบภูเขาขอให้ปิดกล้องครับ ทะเลเปิดกล้องภูเขาปิดกล้องครับ ทะเลเปิดกล้องภูเขาปิดกล้องครับ หลังจากนั้นเสร็จปั๊บอย่าลืมนะครับถามว่าเอ๊ะทำไมถึงชอบภูเขาทำไมถึงชอบทะเลก็ตอบถามไปเรื่อย ต่อมาครับ ระหว่าง น้องแมวกับน้องหมา ใครชอบน้องแมวกับน้องหมานะครับน้องแมวน้องหมาใครชอบ นะครับ น้อง หมาขอให้ปิดกล้องครับใครชอบแมวขอให้เปิดกล้องครับพร้อมกับส่งเสียงแมวด้วยครับ น้องหมาครับอย่ายอมแพ้ครับส่งเสียงนะครับเราจะปิดกล้องโอเค นะครับเสร็จแล้วก็ถามครับน้องแมวครับทำไมชอบน้องแมวน้องแมวแตกต่างน้องหมายังไงถามคนที่เนี่ยครับที่เปิดกล้องก่อนแล้วก็ปิดกล้องก็ถามเหมือนกัน ต่อมาครับ ถามเพิ่มเติมไปเราอาจจะให้ใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ที่ขึ้นมาเป็นตัวแทนแล้วก็ได้เอาเชิญครับอะไรดี ให้เขายกตัวอย่างมาได้ถามไปเรื่อยๆครับเสร็จแล้วเราก็อาจจะดึงเข้าไปเรื่อยๆ สมมุติว่าผมอยากรู้เรื่องการฉีดวัคซีนระหว่าง ฉีดวัคซีนแล้ว กับยังไม่ฉีดวัคซีนใครที่ นะครับฉีดวัคซีนแล้วขอให้เปิดกล้องครับ ใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนขอให้ปิดกล้องครับคนที่ฉีดวัคซีนครับทำตัวย่อตัวอักษรวัคซีนนะครับที่เรา ฉีดมาด้วยว่าเราฉีดวัคซีนอะไร <laughs> ไม่ฉีดวัคซีนอะไรนะครับเห็นไหมครับ เราสามารถทำย่อเสร็จแล้วถามไปเรื่อยๆทำไมถึงฉีดตัว A นี่อะไรครับแอสตราใช่ไหมครับตัว S ซิโนแวคครับผมโอ้ไฟเซอร์ไฟเซอร์ครับแล้วไปถามคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเอ๊ะทำไมถึงยังไม่ฉีดวัคซีนโอเคไหม ไม่อยากฉีดเพราะว่าอะไรโอเคถามได้หมดครับพื้นที่ปลอดภัยเราก็ค่อยดึงมาเรื่อยๆนะครับพยายามถามคำถามที่กว้างก่อนแล้วก็ค่อยค่อยลงมาเข้าไปในเนื้อหาที่เราสอนครับนะแต่อาจจะมีตลกก็ได้ระหว่างโสด มีแฟน ใครชอบโสด ขอให้เปิดกล้องใคร นะครับ ใครอยากมีแฟนขอให้ปิดกล้องครับผมอยากให้คนโสดก็ให้คนที่โสดเปิดกล้องเห็นไหมครับก็สามารถจะเปิดขึ้นมาได้เห็นไหมครับทุกท่านกิจกรรมนี้อย่าลืมนะครับเปิดกล้องปิดกล้องเป็นกิจกรรมที่เริ่มต้นสำหรับ จัดกิจกรรมได้เลยครับเป็นกิจกรรมที่เริ่มต้นสำหรับการจัดกิจกรรมนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าไม่รู้สึกปลอดภัยโอ้ยิ่งเป็น ที่ไม่ใช่เป็นนักเรียนในห้องเรียนของเราบางครั้งการเปิดกล้องปิดกล้องหรือว่าเจอกันครั้งแรกการเปิดกล้องปิดกล้องค่อนข้างจะยากนะครับเพราะฉะนั้นเกมเนี้ยจึงอยากแนะนำว่าเป็นเกมเบื้องต้นครับสำหรับการสอนในโลกออนไลน์นะครับชื่อว่าเกมเปิดกล้องปิดกล้องลองดูนะครับลองดูครับเอาไปใช้ดูเอาไป ลองใช้กับนักเรียนนักศึกษาครับแล้วก็ในการอบรมครับก็เชื่อว่าจะเป็นหนึ่งเกมครับที่สร้างสีสันและความสนุกสนานแต่ข้อควรระวังครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับจด ใส่โพสต์อีกเล็กน้อยครับว่าเราต้องการจะถามคำถามเกี่ยวกับอะไรเพราะว่าในระหว่างจัดกิจกรรมอาจจะลืมได้ นะครับก็สามารถจดใส่กระดาษได้เป็นการเตือนตลอดในการสอนนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องของเราครับผม Supersamart Channel ครับก็พบกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้ผมสามารถสว่างแจ้งครับก็จบไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ